เมื่อเราปลูกบอนสีไปได้สักพักนะคะเพื่อนๆ เขาก็ได้มีการเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วเนาะ มิ้นก็มาสังเกตเห็นนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะเป็นรากของเขานะคะที่ได้มีการทะลุออกมานอกกระถางแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยเกิดการชะงักการเจริญเติบโตหรือว่าไม่โต โตช้านั่นเองนะคะ วันนี้มิ้นก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขานะคะ โดยมิ้นจะใช้กระถางที่มีใบใหญ่ขึ้นนะคะ มิ้นก็จะใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางเขาไว้ด้วยเนาะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีดินนะคะ ซึ่งดินเนี่ยก็เป็นดินที่มิ้นได้ปรุงเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีใบก้ามปูเนาะ มีใบก้ามปู มี ถ่านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีดินร่วนนะคะ ซึ่งมิ้นก็เคยได้ทำคลิปในการปรุงดินเพื่อที่จะปลูกบอนสีไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจวิธีการปลูกวิธีการปรุงดินให้กับบอนสีก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับน้องบอนสีต้นนี้กันนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ใช้ ไม้ค้ำเข้าไว้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆมิ้นก็ได้ถอดกระถางเขาออกมาแล้วนะคะ แต่ว่านะคะเพื่อนๆเราจะพยายามอย่าให้รากเขาขาดนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือมิ้นจะไม่เอาดินตัวเนี้ยเขาออกนะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ป้องกันรากเขาขาดเนาะถ้าเกิดว่าพวกรากที่เขาอยู่ตรงนี้นะคะรากเขารากฝอยรากอะไรเนี่ยเขาขาดก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะเพื่อนๆ เราก็ตักดินไปเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเราก็จะไม่ใส่ดินเต็มเนาะเพราะว่าเขามีดินของเขาอยู่นะคะ ก็กะปริมาณเอา ก็ใส่ดินเพิ่มไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ละค่ะ ก็จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้น เติบโตได้อย่างเต็มที่นะคะเพื่อนๆ เพียงแค่ว่าเมื่อ รากเขาเนี่ยล้นออกมานอกกระถางแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขามีใบที่ใหญ่ขึ้นเนาะ เพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ยสามารถ หาอาหารมาเลี้ยงลำต้นมาเลี้ยงใบได้อย่างเต็มที่นะคะ เราก็ได้เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆลำดับต่อมานะคะ มิ้นก็จะใช้วัสดุคลุมหน้าดินของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับเนาะ ซึ่งในตัวกาบมะพร้าวสับเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะทราบกันดีนะคะ ว่าเขาก็ได้มีสารแทนนินอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้ามาใช้เนี่ยเราก็ต้องควรนำเขาไปแช่น้ำเพื่อที่จะล้างสารแทนนินออกจากตัวกาบมะพร้าวก่อนเนาะนะคะ มิ้นก็จะคลุมหน้าดินเขาไปนะคะ แต่รู้สึกว่าดินเขาจะเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดินเขาออกก่อนเนาะ ในการใช้วัสดุคลุมหน้าดินนะคะ เพื่อนๆก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยเนาะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็ต้องควรหาวัสดุเนี่ยมาคลุมหน้าดินเขาเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีกาบมะพร้าวก็อาจจะใช้ใบก้ามปูหรือว่าใบมะขามที่จะมาคลุมหน้าดินของเขาเอาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำให้เขานิดนึงเนาะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะนำเจ้าต้นบอนสีต้นเนี้ยไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ เนื่องจากว่ารากของเขาเนี่ยอาจจะมีการกระทบกระเทือนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดเลย หรือว่าแสงแดดลำไร อาจจะทำให้เขาไม่สามารถปรับตัวแล้วก็ปรับกับสภาพอากาศได้เนาะ ก็จะทำให้เขาเนี่ย เกิดอาการเหี่ยวเฉาหรือว่าตายได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญเนาะในการดูแลเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าดินดีนะคะเพื่อนๆ ดินดี แสงดี น้ำดีนะคะ บอนสีของเราก็จะสวยงามแล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ